เอาก่อนมาหาไหน เอาละครับทักทายเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับฝั่งหันหลังมานะครับเป็นเจ้าพวกกับเจ้า สุชาติตำนานหัวระเบิดนะครับในเหลี่ยมเสิร์ฟแปรข้ามฟรีนะครับฝั่งเจ้าปอนคนเดียวนะครับ เจ้าปอนเปิดหัว ยกขึ้นมาเจ้าปอนมงมาเรียบร้อย เป็นตะกร้อ 2-1 นะครับ2-0 นะครับ เอาเปิดหนึ่ง เอายก เอามงไปเรียบร้อย เจ้าปอนเปิดหนึ่งยกขึ้นมาเอาเจ้าปอนมงยอดเรียบร้อย เอาเสิร์ฟไม่ข้าม เอา เรียบร้อย
เจ๊นางแบ่ง100เจ๊นางขอแบ่ง100เลย
เอาเปิดหัวเอาแตกเรียบร้อย
เปิดราคาต่อ54เลยดีกว่าเอาเปิดราคาเลยเร็ว เล่นการพนันไม่เป็น
นะครับทักทายทั้ง25ท่านนะครับเจ้าปอนต่อ 2-1 นะครับเจ้าสุชาติกับเจ้าพุก เป้ามวงไปเรียบร้อยมาแล้ว1-3นะครับ เอาเปิด ยก เปิดหนึ่งยกสองอยู่ที่สุชาติปักเข้าให้เรียบร้อย 2-3แล้วนะครับ ไง3-2 3-2 3-2 ลอง200 3-3นะครับเอาเปิดหนึ่ง ยกสอง เอามวงมาเรียบร้อย3-2นะครับ เอาเปิดหนึ่ง เอายกสุชาติมงไปเจ้าปอนเปิดเอาอยู่ไม่อยู่เอาไม่อยู่ ทักทายทั้ง28ท่านนะครับ2-3นะครับเอาแต้มเท่ากันแล้วครับตอนนี้ เอาละครับ3-3แล้วครับ เรา
3-2ก็รอแล้วเร็ว
เสมอให้หน่อยมือฝั่งนี้หน่อย เอาทางนี้ได้เสิร์ฟไง เอาละครับมงมาเรียบร้อย ไง3-2ให้บ้าง400 เปิดหนึ่งเอายก พักเข้าให้ยังอยู่ เอามงมาโดนหัว เจ้าฟุกยกเข้าไปยกหล่น เอามงมาโดนเกี่ยว โอ้โห4-3นะครับ เอาเสือมาจะฟุกเปิดหนึ่ง เอายก ปักเข้าให้เรียบร้อย
สามลองสามลองเร็วสองลองเลยสองลองสองลอง
สนามอยู่ไหนสนามอยู่สัมภพุทธบางนานะครับ ถนนสัมภพุทธนะครับตรงเยื้องๆกับไปรษณีย์นะครับ ไปรษณีย์บางนานะครับ ถ้ายืนอยู่ฝั่งตรงไปรษณีย์บางนาแล้วก็มองมาฝั่งตรงข้ามนะครับ จะมีประตูสีฟ้าอยู่นะครับแล้วจะเป็นตึกร้างเก่าๆสีขาวๆนะครับอยู่หลังตึกร้างนี้จะเป็นโกดังนะครับแล้วก็ทำสนามตะกร้อข้างหลังนะครับ ทางเข้าจะมีประตูสีฟ้าแล้วมีร้านค้าขายอาหารตามสั่งขายข้าวอยู่นะครับ สังเกตดูให้ดีนะครับจะเยื้องๆกับไปรษณีย์นะครับไปรษณีย์บางนา เอาเปิดหนึ่ง ยกสองเอาเจะปอนมงมาโดนหัวเจ้าพุกโอ้โห ทักทายทั้ง20กว่าท่านนะครับเราอยู่กันที่สนามสัมพุทธบางนาในเหลี่ยม 2-1 นะครับเจ้าปอนสวนเบนต่อสุชาติกับเจ้าฟุก 2-1 นะครับในเหลี่ยมเสือแปรข้ามหัว เอาเจ้ามงไปเอาเจ้าปอนเกี่ยวเอายกเจ้าปอนว่าไงเอามงมาเจ้าฟุกเปิดหนึ่งยกสองสุชาติว่าไงปักเขาให้เรียบร้อย โอ้โห3-4นะครับห่างกันแต้มเดียวนะครับ เอาเสือไปเปิดหนึ่ง ยกสอง เอามงมาหยอดเอายังได้อยู่ไม่ได้นะครับต้องเป็นแปรเท่านั้นนะครับหลังเท้าไม่ได้นะครับ4-3นะครับเอาเปิดหนึ่งยกสอง เอายกหล่นเอามงมาโอ้โหเรียบร้อยเป็น 5-2แล้วแป๊บซี่แป๊บซี่ 5-3นะครับเอาเปิดหนึ่งเอาจะฟุกยกเข้ามาสุชาติเอามวงไปจะปอนเปิดเอาแล้วยกเข้ามายกเข้าไม่เข้าเอาแก้ไขมาก่อนไม่ข้าม3-5นะครับ เอาเปิดหนึ่ง ยกสองเอามงมาเอาเรียบร้อย5-3นะครับ เอาเปิดหนึ่งเอาจะฟุกยกเข้ามาเจ้า เรียบร้อย เอายังได้อยู่โอ้โหไม่ได้แล้วครับ5-3นะครับเอาเสิร์ฟมาโอ้โหเสิร์ฟไม่ข้ามแล้วครับเอาแล้วครับลูกเสิร์ฟเจ้าปอนเริ่มตันแล้วนะครับ เอาเสิร์ฟไปเอาเสิร์ฟไม่ข้ามนะครับเจ้าฟุก5-3นะครับ เอาเปิดหนึ่งเอาเจ้าฟุกยกเข้าไป ชาติโมงไปโดนเจ้าปอนเปิด เอาโมงมาโดนเกี่ยวเอาแล้วเจ้าฟุกเกี่ยวได้อยู่ที่สุชาติเอาโมงกลับหลังไป เอาโมงไปโอ้โห เอาเปิดหนึ่ง ยกสองเอามงไปเรียบร้อยไหมยังอยู่เจ้าปอนว่าไง มงยอดเรียบร้อย 3-7นะครับ จะฟุกเสิร์ฟมาจะปอนเปิดหนึ่ง ยกสองเอามงไปยังอยู่ที่สุชาติเอาแปรมาจะปอนเปิดหนึ่งยกสองเอามงไปจะฟุกเกี่ยวหลังเท้าโอ้โห
เสิร์ฟต่อ3เร็ว เสิร์ฟต่อ3เร็ว3 ต่อ 3 ต่อ
เอาเปิดหนึ่ง ยกสองอยู่ที่สุชาติเอามงมาเจ้าปอนเกี่ยวเอาแล้วยกเข้ามา เอามงไปเจ้าฟุกเกี่ยวเอายก ปักเขาให้ยังเกี่ยวอยู่เอายกเอาพอแล้วพอแล้วพอแล้ว พี่นาง ได้กี่บาท ไม่นึกว่าเตะ2-2นั่งพิมพ์อยู่ทำไมไม่เห็นเจ้าเพื่อนอันนั้นเจ้าเต้ลงว่าโอ้ย เลยมัวแต่ไหลเลย
เสิร์ฟต่อ4เร็ว
เอาเสือไปเอาจะฟุกเปิดหลังเท้าเสีย
4 ต่อ 4 ต่อเร็ว4 ต่อเร็ว
แต่ก็เลิกเตะแอดมินเลิกไลฟ์ครับขอบคุณครับสโลแกนนี้ยังใช้ได้นะครับเปิดหนึ่งยกสองสุชาติปักเขาให้เจ้าปอนเกี่ยวเอาวิ่งวิ่งวิ่ง เมื่อคืนกลับจากรามอินทราก็ตี 5แล้วครับ ทุกคู่ทุกรายการจบตี 4กว่านะครับ ประมาณตี 4นะครับเมื่อคืนคู่สุดท้ายที่จบ ก็นั่งสักพักก็กลับนะครับแต่ก็มีเตะต่อกันนะครับจีบเหลี่ยมเตะหน้างาน แอดมินไม่อยู่แล้วครับฝาสางแล้วครับ เจ้าฟุกเสิร์ฟมาเจ้าปอนเปิดหนึ่งเอายกขึ้นไปเอาเจ้าปอนมงไปข้างหลังสุชาติเปิดหัวเจ้าฟุกยกเข้ามาสุชาติปักเข้าให้เจ้าปอนเกี่ยวติดเอาแล้วเอายกเข้าไปเจ้าปอนมงไปเรียบร้อย แล้วก็ออกนะครับโอ้โห4-8นะครับถือว่ายังไม่ห่างเท่าไหร่นะครับ เอาเสิร์ฟมาเอาเจ้าปอนเปิดหนึ่งยกสอง ปักเขาให้โดนเกี่ยวเอายังอยู่ที่สุชาติเอาโหตามไม่ทันนะครับขายาวครับก็ก้าวไม่ทันนะครับลูกออกห่างตัวเยอะนะครับ8-4นะครับเอาเปิดหนึ่ง ยกสองสุชาติปักเข้ามาเอาเจ้าปอนเกี่ยวได้แล้วเจ้าปอนมงไปสุชาติเปิดหัว เอาแล้วสุชาติว่าไงปักเขาให้เอาไปมงใส่เจ้าปอนมงไปเจ้าฟุกเปิดหัว เอายกขึ้นมาสุชาติปักเขาให้เรียบร้อย เอา คู่นี้ทันกันยีนะครับเป็น 2-1นะครับเจ้าปอนสวนเบนต่อให้สุชาติตำนานหัวระเบิดหรือสุชาติ32นะครับ กับเจ้าฟุกนะครับ2-1ในเหลี่ยมเสิร์ฟแปร ข้ามได้เฉพาะหัวกับแปรเท่านั้นนะครับ สนามนี้ถือว่า เล่นได้นะครับทุกวันเสาร์อาทิตย์นะครับเราเจอกันที่สนามสัมภพุทธบางนานะครับ ตั้งแต่ 8-9 โมงเช้านะครับจนถึงนู่นนะครับ 3-4 ทุ่มนะครับ แม่นบ่ เอาเปิดหนึ่ง ยกสอง เอายอดเรียบร้อย ผมจะไปบุรีรัมย์อยู่อาทิตย์หน้า อาทิตย์ 21นู่น เอาเปิดหนึ่ง เอายกสองสุชาติปักเข้าให้เรียบร้อย 4-8นะครับ เอาเสือมาเอาเปิดหนึ่ง ยกสองมงไปเอามงออกโอ้โหเจ้าปอนสะบัดหัวมงออก ไปแล้วครับตอนนี้เป็น5-8แล้วครับห่างกัน3แต้ม เอาปอนเปิดหนึ่งยกสอง เอามงไปสุชาติเปิดหลังเท้าเจ้าฟุกยกเข้ามาสุชาติปักเข้าให้ สุชาติเสิร์ฟมาเอาเปิดหนึ่งยกสองเอามงไปเอาเจ้าฟุกเกี่ยวโอ้โห ไฟสว่างดีหน้าตีครับแอดใช่ครับคุณ ศักดิ์สิทธิ์นะครับ รออีก ไฟสว่างนะครับ4ดวงนะครับ นี่นะครับถ้าอะไรลูก ฮะ23คน เอาเสือไปเอาโอ้โหทัดเด็ดครับทำให้เจ้าสุชาติเสียจังหวะในการเปิดลูก
ดีแท้นี่แล้วก็ไฮไลท์หรอ
ใช่ เอารู้จัก
จ้า
รู้จักอยู่ไหน
โอ้ขอจะเบิ้ง
เบิ้งอยู่ไส
จะไปไหนพี่นั่งอยู่เมือง
แม่นบอก
ไปพี่นั่ง เขามาทำไมก้อน คนดูมีทุกคน ไปสว่าง
เอาเสิร์ฟมาจะป้อนเปิดหนึ่งเอายกสองเอามงไปจะฟุกเปิด เอายกเอาโหยยกถอยหลังนะครับ ทำให้สุชาติเสียจังหวะในการเล่นลูก เอาเสิร์ฟไปเอาฟุกเปิดเข่า เอายกขึ้นมาอยู่ที่สุชาติปักเข้าให้เรียบร้อย6-9นะครับ เอาเสิร์ฟมาเอาเปิดหนึ่งเอา ยังอยู่โอ้โหไปแล้วครับ ไม่ได้มอง 9-7นะครับเอาจะฟุกเปิดหนึ่งยกสองเอาสุชาติมงมาเกี่ยวเอาแล้วเจ้าปอนปักเข้าให้เรียบร้อย เจนาง เขาบอกว่าไงนะว่าไงเมื่อกี้ นี่เขาอ้อม แต่ เขาสายตาเขามองอ้อมทำไงล่ะทีเนี้ย เอาครับ เปิดหนึ่ง ยกสอง เอา ทักทายทั้ง24ท่านนะครับ สุชาติเสิร์ฟมาเจ้าปอนเปิดหนึ่ง ยกสอง เอามงยอดโอ้โหเรียบร้อย เอาเสิร์ฟเอาทัดเน็ตด้วยเจ้าฟุกเปิดได้อยู่เอายกเข้ามาสุชาติมงมาโอ้โห ถือว่าแก้ไขดีนะครับสุชาติมงทัดเน็ต7-10นะครับ เอาเจ้าฟุกเสิร์ฟมาเจ้าปอนเปิดหนึ่งเอาเปิดแตกเอาแล้วครับเป็น8-10แล้วครับ เอาเปิดหนึ่ง เอายก เอาแล้วอยู่ที่สุชาติ เอาปอนเปิดเอายกมงไปเรียบร้อย โอ้โหเจ้าปอนหมดแรงแล้วครับตอนนี้ ถ้าเป็นสนามกลางแจ้งนะครับนักกีฬาวิ่งตามตะกร้อได้คือถือว่า มีข้อดีนะครับถ้าสนามกลางแจ้งนักกีฬาไล่ตะกร้อได้แต่ถ้าเป็นสนามในร่มหรือว่าสนามที่มีโดมหรือมี คนเยอะๆนะครับนักกีฬาจะไล่ตะกร้อลำบากนะครับ แต่ว่า อยู่ที่ลูกเปิดลูกแรกนะครับเปิดดีก็ เล่นง่ายถ้าเปิดลำบากก็ต้องไล่ลูกนะครับ 10-8ห่างกัน2แต้มนะครับเอาเสิร์ฟไปสุชาติเปิดหนึ่งเอาเจ้าฟุกยกเข้ามาสุชาติเอามงมาเอาเจ้าปอนเปิดหนึ่งยกสองปักเขาให้เจ้าฟุกเรียบร้อย11-8เกมไม่เกมเอาเปิดหนึ่งเอายกสอง ปักเขาให้ยังไม่เกม8-11นะครับ เอาเสิร์ฟมาเอาโอ้ยเสิร์ฟไม่ข้าม เอาเจ้าเต้ยังไม่กลับเหรอ เอาเสิร์ฟไปเจ้าฟุกเปิดหนึ่ง ยกสอง ปักเขาให้โดนเกี่ยวเอาไม่เกี่ยวทางนี้ไม่เกี่ยวเอามาแล้วครับ จีนางทางแกงแดงใช่แฟน ผู้กองมา ทำไมหน้าบวมเหมือนกับคนเอาอ้วนขึ้นอ่ะ ว่าไม่เจอ3 ปีเนาะ เอาเปิดเรียบร้อยตั้งแต่ก่อนโควิด เกมไม่เกมเอาเสือไปสุชาติเปิดหัวเอาจะฟุกยกเข้าไปสุชาติมงมาโอ้เรียบร้อยยังไม่เกมนะครับ ยังล็อกร้อยอยู่
แม่เขาดูยังไง
คนดู20 กว่าคน
จะเป็นอะไรอยู่ไส
ไอ้มด ขอนแก่น
อยู่ไสบ่
นี่ ขี่มอเตอร์ไซค์ตัวไป
ขอนแก่นบ่ ก็ไปเพชรบูรณ์บ่
ไปยังเพชรบูรณ์ โมไม่สนามตะกร้อ
ขอนแก่นเจ้าไปไหนอยู่ไส
สนามตะกร้อ
ไล่เลยได้เงินแล้ว
เป็นแสนหมดแล้ว
เจ้าไล่นี่ผู้ใดเอาให้นี่ ผู้ใดเอาให้เจ้าไล่
บอกมีใครให้อะไรเอง
เอาแล้วเจ้าผู้ใดมา
อะ เจ๊นั่งให้ ถามมึงที่ล่ะ เอาเธอไปสุชาติเปิดหนึ่งกับฟุกยกเข้ามาสุชาติเอามวงมาข้างหลังเจ้าปอนเปิดเอาวิ่งวิ่งวิ่ง เอาแปรหยอดโอ้โหหยอดฝั่งตัวเองนะครับเจ้าปอนโอ้โห 8-11นะครับ เอาเสิร์ฟมาเจ้าปอนเปิดหนึ่ง ยกสองเอามงยอดสุชาติเปิดหลังเท้าโอ้โห11-8เกมไม่เกม เอาเปิดหนึ่ง ยกสองเอาสุชาติปักเข้าให้เรียบร้อย เอาเปิดหนึ่ง เอายกสองเอามงไปเรียบร้อย ฮะ2 ทุ่ม 2 ทุ่มพอดี11-8เอาเปิดหนึ่ง เอามงมาเอาเจ้าปอน โอ้โหเรียบร้อยจบเกมเจ้าปอนสวนเบนเอาชนะเจ้าฟุกกับสุชาติไปด้วยสกอร์12-8จบเกมแล้วนะครับเดี๋ยวขออนุญาตตัดคลิปเลยนะครับ เราสนับสนุนการไลฟ์สดโดยป๋าพงเดชนาคู่สร้างนะครับก็หอมมะลิบังสุรินนะครับ DMJ Sport ของเจ้าบอลสิปักนะครับ แล้วเสื้อพิมพ์ลายแต่ก็สวยๆนะครับจากทางชลบุรีบุญอุดมสปอร์ตนะครับและป่าโย่งเตาปูนนะครับเดี๋ยวขออนุญาตตัดคลิปเลยนะครับสวัสดีครับ